สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูกับแอดมินสีชมพูครับก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับตอนนี้ก็น่าจะเริ่มใกล้ที่จะเริ่มซื้อขายได้แล้วนะครับผมสำหรับ สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นะครับผม ก็ เหมือนเดิมนะครับช่องเราก็ เน้นโพยนะครับที่ มีโอกาสถูกสูงนะครับผมแล้วก็ถูกประจำนะผลแม่นๆทั้งหลายนะครับผมวันนี้ก็มาเรียบเรียงให้นะครับแล้วก็มาคัดให้อีกทีหนึ่งนะครับว่าโพยไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับผม หนึ่งอันนะครับที่ลงประจำนะครับก็คือของซื้อหวยยังโยมนะครับ แล้วก็คู่โต๊ดบนนะครับที่รับชอบวงในอันนี้คือโดยปกติ3โพยนี้จะเป็นโพยที่น่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันนะเลขเล่มจะไล่ๆกันนะครับซึ่งแต่ว่าเป็นโพยที่กลุ่มโพยที่ของปลอมค่อนข้างเยอะของปลอมเยอะมากๆเลยนะครับทำให้แบบต้องกรองใช้เวลาในการกรองก่อนว่าอันนี้น่าจะจริงแล้วแหละเลยมาลงให้นะครับผม ของซื้อหวยยังโยมนะครับวันนี้ก็เป็น งวด16พฤศจิกายน65นะครับมี912นะครับ127 12 27แล้วก็73นะครับผมก็ ซึ่งเลขสวยหมดเลยนะเลขสวยหมดเลยนะครับแล้วก็คู่ตัวบนเนี่ยเน้น72แล้วก็73เวลาเข้าก็เข้าตรงๆเหมือนกันแล้วก็มีกลับนะหรือว่าบางทีเข้าแบบบนหรือล่างก็ได้นะครับผม เลขเท่าที่ดูเลขตอนนี้น่าจะเป็นในทางใกล้ๆกันนะทำให้น่าจะของจริงนะแต่ว่าเลขลับเฉพาะวงในนี่อาจจะต่างนิดนึงนะครับมี61 62 71 72ซึ่งก็จะชนกันที่72นะส่วนใหญ่เป็นชนกันที่72เหมือนกันนะครับแล้วก็2โพยเนี้ยก็ชนกันที่72กับ73ทำให้มีคิดว่าน่าจะของจริงแล้วแหละน่าจะเป็นโพยจริงแล้วแหละนะ ก็ ลองเลือกดูกันทีหนึ่งนะครับถ้า72นี่ก็เลขสวยนะแต่ว่าอาจจะเคลื่อนเป็น73ก็ได้นะเพราะ72เนี่ย มีช่วงหนึ่งที่ออกติดกันบ่อยนะครับแล้ว ก็หายไปแต่ว่างวดก่อนเนี่ยมา70แล้วก็เป็นไปได้นะที่เป็นแบบ เจนเป็น71อะไรอย่างเงี้ย71 72 73เนี่ยเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่า คือเลขมันไล่มาแล้วตั้งแต่05 05 06 07เนาะ05 06 07นะ งวดนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบ08ต่ออะไรเงี้ยเพราะว่าก็คือถือว่าไล่มาแล้ว3งวดแล้วแหละ ก็เป็นไปได้ที่จะแบบเคลื่อนไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง อาจจะยืน7ไว้อย่างเงี้ยถ้ายืน7ไว้เนี่ยก็อาจจะเป็นแบบ71 72 73ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งก็จะเป็นเหมือนกับเลขดังของงวดก่อนนะครับที่เป็นแบบ71 72 73ของงวดก่อนเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็ลองเลือกกันได้เลยนะครับผมแต่ว่าเลขสวยหมดเลยนะ912เนี่ยมันก็ว่าสวยเหมือนกันนะพวกตัว92เนี่ย92 29เนี่ยน่าสนใจเหมือนกันแล้วก็2772นะครับน่าสนใจเนาะ127 2772นี่ก็น่าสนใจนะครับแล้วก็12 27 73นะครับผม แต่ถ้าเลขที่น่าสนใจมากที่สุดมันก็น่าเป็นแบบจริงๆ71น่าสนใจนะเพราะว่าเลขมันค่อนข้างจะออกเป็นแบบบวก1อ่ะค่อนข้างจะบวก1ค่อนข้างเยอะทำให้71เนี่ยน่าจะเป็นตัวเน้นแล้วก็เป็นตัวที่ ถือว่ามีชอบแล้วกันมีชอบน่า71นะแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็น72 73ซึ่งก็ เป็นไปได้อ่ะก็เป็นไปได้อ่ะมันอาจจะเคลื่อนไปนิดนึงอะไรเงี้ยแบบ น่าจะเป็น71แล้วก็แบบเป็น72 73ได้เดี๋ยวเราลองดูโพยอื่นๆกันต่อแล้วกันว่า ของอาจารย์ประเสริฐนะครับเป็นอันไหนนะครับก็ของดุยพลานนะครับของแมงแอดแมงปออะไรเงี้ย พวกโพยที่ประจำนะครับแล้วก็ของแม่น้ำหนึ่งเจ๊ฟองเบียร์อะไรจะลองมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งในคลิปต่อไปแล้วกันในคลิปนี้ขอแบบเน้นของ ตัวยังโยมคู่โต๊ดบนแล้วก็เลขลับเฉพาะวงในนะครับซึ่งเลขก็ไม่ได้หลายตัวนะซึ่งแบบตัวนี้คือ72 73แต่มันอยากให้แบบฝาก71ไว้ด้วยละกันฝาก71ไว้สักหน่อยละกันนะครับเพื่อนะครับเพื่อจะออกนะครับผม ไล่กันนะครับผมงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับเดี๋ยวเราดูคลิปต่อไปในผลอื่นต่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม